สวัสดีจ้า พี่น้องเอ้ย ลูกชายข่อยได้กระรอกมา สลบไปแล้วพี่น้อง สิฟื้นบ่นี่ หายใจแมบแมบแมบอยู่นี่ ฟื้นให้ก็ดีเด้อนี่เด้อ อืม รอดให้แน่เนาะพี่น้องเอ้ย หายใจอยู่นี่ ขอภาวนาให้ให้รอดเด้อลูกเอ้ย สลบพี่น้องเอ้ย ลากมา วี่วุ่นวุ่นวุ่น ตายตายตาย คอยน้ำตาสิไหลนำกระรอก หมอก็สลบไปบ่หายใจนี่หอยหายใจแล้ว ตาถลนออกมา บ่รู้ว่าสิรอดบ่รอดนี่ หายใจแมบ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 อยู่นี่ ขอให้ภาวนาให้หมอรอดเด้อ พี่น้องเอ้ย โพดโพแล้ว เบิ่งเอานี่ นั่น หมอนั่นก็ขึ้นไปเทิงอีกแล้วนี่ บักอ้วนนี่ คักแท้คักว่าเบิ่งเพิ่นแนมหน้าพ่อเพิ่นสิเอากระรอกไปนำอีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลงมาเด้อ ลงมาเด้อ ซับเด้อ ฝนก็ตก ตายตายตาย สิรอดบ่รอดเนาะพี่น้องเอ้ย ขอภาวนาให้มันรอด หายใจบึบบึบบึบแล้ว อย่าตายเด้อลูกเด้อ ฮู้ว่าแม่สิช่วยได้ส่ำใด ลากกระรอกมาวี่วุ่นวุ่นวุ่น แย่งเอาเพิ่นบ่พอใจ ป๊าด ลูกข้อยก็มาคักแน่แท้ มื่นตาแล้วพี่น้อง มื่นตาแล้ว รอดเด้อลูกเด้อ รอดเด้อลูกหละ แม่ช่วยชีวิตสิรอดบ่ คันรอดแม่ก็สิดีใจหลายเดะนี่ หรือว่าหนูสิตาย ตาถลนออกมาจั่งซี้ สิรอดหรือสิตายลูก หึ ไสเบิ่ง หึ หึ เป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่งช่วยกันแหน่ สิตายหรือสิรอด หึ หึ พี่น้องเบิ่งช่วยกันเด้อ เป็นจั่งใด รอด รอดหรือสิตาย คือเป็นแข็งแกแดขึ้นหรือจั่งใด สิยังบ่นี่ ตามึนทะโลขึ้นแล้ว รอดบ่ลูกหละ หึ หนูสิรอดบ่ลูก อย่าบอกเด้อว่าตายกับหม้อง หายใจงอบงอบงอบอยู่ รอดบ่น้อ รอดบ่น้อพี่น้องเอ้ย สาธุขอให้รอดเด้อลูกหลาเด้อ แม่ก็จักสิช่วยจั่งใดดี โอ้ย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 รอดรอดรอดพี่น้องพี่น้องซอยซอยกันบ้างซอยกันบ้างรอดรอดขอให้รอด กระโดดตกลงหนีพอดีเขางับอีกรอดรอดรอดพี่น้องรอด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 แน่นอน
ทำไมอีกอ่ะ
บ่ตายบ่ตายมันไอ้นั่นมันคาบมาตายไงป้าก็จะทำคลิปมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใครข้ามมา
นั่นน่ะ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 นักเลงน่ะไอ้อ้วนน่ะ
แล้วไม่กัดกินอ่ะ
รอดรอดรอดแน่เลยหมีเอ้ย มันวีมันสลบไปแล้วนะเนี่ยมันจะตายแล้วนี่นี่มันฟื้นขึ้นมาแล้วมันหายใจงอก นั่น
เนี่ยเนี่ย
โอ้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  มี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  เฮ้ยสวัสดีจ้า